สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ ดอนม่วงนะครับทางออก ทางเขาเมืองครับ เขาเมืองขาเขาขอนแก่นครับนี่ หมอนทอง119โลละ119ทุเรียนหมอนทองครับ จันท์-ระยองปีกละชนนะครับ อย่างนี้เลย
นี่ถ้าแม่ค้านั่งบอกไหนเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง
ให้ดูสแกน
จากช่องคนบ้านนา ผู้ใดปอกว่าเป็นก็มาเบิ่งน้ำเพิ่นได้นี่ อันนี้ขายทุกมื้อวะครับ
ขายทุกวันค่
ทุกวันจ้า
ทุกวันเลย
ะ
จ้า
มาจากไสทุเรียนนี่
เรียนมาจากระยอง
ระยองเลยเนาะครับ
จ้า
ขายทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
จ้าบ่มีเว้นบ่มีวันหยุดราชการค่ะ
ไม่เว้นวันหยุด
ชีวิตแม่ค้าเป็นจังซี่ล่ะ
หน่วยสักนี้มันจากโลนี่
เดี๋ยวนะคะ
ประมาณ เรือสั่งไปสั่งแล้ว
ช่างแล้วแต่ว่าแม่ค้าไม่ได้ดูกิโลค่ะดูราคาเฉยๆ
โอ้ลืมเบิ่ง ครับ ก็หมอมือประมาณ2 โล 3 ขีดกว่า
2 โลเกือบ 4ค่ะ
จ้า แล้วก็มีแถมชิมด้วยนะคะ
มีแถม
อุ้ยน่า
ลูกค้า
ชิมด้วย
รักจังเลย
โอ้ งามงามพี่น้องหอมมาแต่ไก่
ของเดี๋ยวมาสิ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวเอาลูกโป่งนะก่อน
ขอบคุณเลย
อันนี้กำลังใส่กำลังเหมาะเลยนี่
ร่อยจ้ะ
ล้วนๆเลยนี่
แม่เรียกไหนก็ได้
เอาลูก
แล้วฮอดจักทุ่มมันนี่ขายทุกมื้อ
2 ทุ่ม 3 ทุ่มจ้ะเดี๋ยวแต่ลูกค้าจ้ะ
2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
แล้วแต่ค่ะ
อ๋อแล้วแต่เนาะคันส้มบางๆเขาก็ปิดร้านเลยเนาะ
เพราะว่ามันบ่มีเวลาราชการนะจ้ะ
เอาคือพอดีให้หนุ่ยจักหน่อยแล้วจ้ะ
อ๋อ
อันลูกใหญ่ปะค่ะ
ประมาณ2 โล
โอ้
โล
2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วแต่เนาะคันมื้อใดคนหลายก็อยู่โดน
186 บาทจ้ะ
อันนี้โลเครื่อง หนักก็หน่วยว่าหันอีก
จ้ะ
แม่ค่ะ
ไม่เบากว่าจ้ะ เบากว่า
ป้าเมื่อกี้หนูโจนสองไปนะ
เออ
แล้วก่อนก็เอานี้ขึ้นมาพอดี
ว่าหันเท่าไหร่ เอ๊ะ
เป็นทั้งหมดเป็น
อันนี้ 287
ครับ
466 บาท
466 บาท
โอนจ้ะ
ครับ
จ้ะได้เลยค่ะ
ชูน
นี่ได้จ้ะเนื้องามค่ะ
ครับ
เด้อ
โอ้โทษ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 
อุ้ยตังอุ้ยภาษาอีสานเฮาอุ้ย
ชัดเจน หูเลยมาแต่ใส่
ที่ของแห้งแต่เออบอก อันนี้มันจะสุกมากเลย
สวยงาม นะครับ
สุกเละๆ
เอาเลย
กินเลยครับไม่ต้องไปทา
ขายนะครับ มันจะวิค่าเลยกันไหมวะ
โอเคครับ
เป็นเท่าไดก่อนจ้ะ
466
466จ้ะ
400 กว่าบาทนะ
466
โอเคครับ พี่น้องผมผู้ใดผ่านทาง หนองเรือเขาขอนแก่นดอนม่วงเขาขอนแก่นก็แวะซื้อน้ำเพิ่นอยู่นี่นะครับ
ขอบคุณ
466
ซื้อร้านนี้ยังก็
มากจ้ะ
466
ร้านไอ้ฟักทองจ้ะชื่อร้านฟักทอง
ฟักทอง
แอนดูจ้ะ
ฟักทองแอนดรู
466ค่ะ
โอเคครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ